โรงเรียนบ้านน้ำลัดสามัคคี เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งในด้านวิชาการและคุณธรรม เราตระหนักถึงปัญหาของยาเสพติดและอบายมุขที่อาจส่งผลกระทบต่อเยาวชน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติ ดังนั้น โรงเรียนจึงดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย ปลูกฝังพฤติกรรมที่ดี และป้องกันไม่ให้นักเรียนเข้าสู่พฤติกรรมเสี่ยง โรงเรียนบ้านน้ำลัดสามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ 90 หมู่ที่ 5 ตำบลม่วงเจ็ดต้น อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 45 คน และมีบุคลากรครูทั้งหมด 6 คน ปัจจุบันมีนางกุลณัฐ เลืองนาราบ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และได้รับการดำเนินงานโดยคณะครูและบุคลากรทุกท่าน รวมถึงครูผู้รับผิดชอบหลัก ได้แก่ คุณครูพิมพ์ชนก ฟักงาม และคุณครูวลัยรัตน์ กิ่งคำ โรงเรียนได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวตาม 5 มาตรการหลัก ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ที่ปลูกฝังความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดในหลักสูตรการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น กีฬา ฟ้อนรำ และจิตอาสา เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนได้มีการเฝ้าระวังและติดตามพฤติกรรมของนักเรียน โดยสารวัตรนักเรียนและครูที่ปรึกษาช่วยกันสอดส่อง 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีแนวทางในการช่วยเหลือนักเรียนที่อาจได้รับผลกระทบจากยาเสพติด โดยให้คำปรึกษาและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการจัดกิจกรรมค่ายเสริมสร้างคุณธรรม เพื่อฟื้นฟูและให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางในการใช้ชีวิตที่ดี 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองสามารถขอคำแนะนำเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการติดตามพฤติกรรมของนักเรียนผ่านระบบครูที่ปรึกษา และช่องทางรับฟังความคิดเห็นอื่นๆของนักเรียน 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานสถานศึกษาสีขาว และมีการทำบันทึกข้อตกลงหรือ MOU กับภาคีเครือข่ายต่างๆ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านห้วยน้อยกา โรงเรียนบ้านหนองแห้ว จุดตรวจความมั่นคงห้วยน้อยกา องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเบี้ย การดำเนินงานของโครงการสถานศึกษาสีขาว ได้รับการขับเคลื่อนโดยนักเรียน ผ่าน4ฝ่ายหลัก ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ซึ่งแต่ละฝ่ายมีบทบาทสำคัญในการทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่สนับสนุนมาตรการด้านการป้องกันและเฝ้าระวัง โดยที่ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่และความรับผิดชอบคือ ส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อนนักเรียนให้มีผลการเรียนที่ดีขึ้น ช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียน เช่น การติว การแนะนำแหล่งความรู้ ฝ่ายการงานมีหน้าที่สนับสนุนมาตรการด้านการบริหารจัดการและค้นหา นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยและความสะอาดของโรงเรียน ห้องเรียน และบริเวณโดยรอบ ส่งเสริมให้เพื่อนมีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด ฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่สนับสนุนมาตรการด้านการค้นหาและเฝ้าระวัง โดยมีหน้าที่ดูแลระเบียบวินัยของนักเรียนในโรงเรียน ตรวจสอบการแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่สนับสนุนมาตรการด้านการป้องกันและรักษา มีหน้าที่จัดและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น วันสำคัญ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ โครงการสถานศึกษาสีขาวของโรงเรียนบ้านน้ำลัดสามัคคี เป็นความร่วมมือของคณะครู นักเรียน และชุมชน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนขาว สะอาดใส ไร้มลทิน สร้างชีวินให้เติบใหญ่ด้วยศักดิ์ศรี เรียนดีมีวินัยใฝ่ความดี เป็นคนดีของสังคมสมคุณค่า เราหวังว่าโครงการนี้จะช่วยให้นักเรียนทุกคนเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ มีวินัย และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ขอบคุณค่ะ